อัปเดตล่าสุดเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเป็นโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกหรือเปล่าดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครรอคนละครึ่งกลับมาอีกครั้งบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมานะคะ ว่าอาจจะมีโครงการเก่าๆกลับมานะคะ อย่างเช่นคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ และตอนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มาบอกต่อให้เลย โดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ได้เปิดเผยว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มีแน่นอนค่ะ แต่อาจจะออกมาในรูปแบบมาตรการทางภาษี และก็กระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่โครงการคนละครึ่งแบบที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ ดังนั้นใครรอคนละครึ่งอยู่ก็มีแนวโน้มนะว่าจะไม่กลับมาแล้วนะคะสำหรับมาตรการทางภาษีค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อของให้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ อยู่ในการพิจารณา ซึ่งตอนนี้อยู่ในการพิจารณานะคะ ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดได้ และก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลนั้นมีอาวุธในมือนะคะ แล้วก็จะเตรียม และก็เตรียมที่จะออกมาตรการในช่วงปลายปีนี้แน่นอนค่ะ จากที่มีการจากที่มีเม็ดเงินจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้เศรษฐกิจโตขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเศรษฐกิจในปี หกแปด นะคะ ก็เห็นทิศทางที่ดีขึ้นของการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีมาตรการการเติมเงินการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท ซึ่งลงไปในครั้งเดียว แล้วก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจค่ะ ประชาชนที่มีรายได้น้อยนำไปใช้จ่ายนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลกระทบลากยาวไปจนถึงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมอีก จะเป็นมาตรการอะไรนะคะ เป็นเงินดิจิทัลเฟสสองหรือเปล่านะคะ ติดตามกันได้ที่นี่เกตอัปเดตให้ฟังแน่นอนนะคะ คนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วเอาไปใช้จ่ายอะไรกันบ้างนะคะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาแชร์กันได้นะคะ ว่าการให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าดีขึ้นหรือไม่ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ